สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับ กับหนุ่มจุ้นจ้านครับ หนุ่มอีสานบ้านเฮานะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหาเก็บเห็ดโขกครับผม เทื่อแรกครับ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิพ้อดอกบ่มื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกเร่งๆมาเนาะครับ ก็เลยออกมาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง อยู่โคกครับ ไปพี่น้องไป ผมสิพาไปเบิ่งครับ ว่าสิพ้อดอกบ่ครับมื้อนี้ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ในโคกเนาะพี่น้อง ในโคกในป่าครับ มื้อนี้ออกมากับคุณหมิวครับ แฟนผมเองครับมื้อนี้ เบิ่งมื้อนี้สิลงคลิปเพิ่น เพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นสิพ้อดอกเห็ดบ่ครับ ติดตามเบิ่งครับผม บรรยากาศโคกเนาะพี่น้อง ตอนเช้าๆเลย นี่ก็ประมาณเกือบจะ 6 โมงแล้วเนาะ ครับ รอบๆครับพี่น้อง หลังจากมื้อคืนก็ฝนตกครับพี่น้อง ตกลงบ่แฮงปานใด ตกปล่อยๆ ใส่เห็ดหยัง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว คุณหมิวเพิ่นพ้อเห็ดแล้วครับพี่น้อง โอ้ หมานของเพิ่นอยู่เว้ย นี่บ่เอิ้นเห็ดเผิงเทียน
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง พ้อแล้ว จุ่มหนึ่ง เห็ดเผิงเทียน อ๋อ
มันกำลังขึ้นสามดอกสี่ดอกแล้ว ตัดขาบ่
บ่ บ่
มันสิบ่นั่น
โอ้ นี่บ่เอิ้นเห็ดเผิงเทียน
อุ้ย นี่เด้ จุนอีกแล้ว เป็นหมู่เลยแม่ อุ้ย เป็นหมู่เลย
ที่เป็นจุ่มจุ่มเดียว
แม่ แม่
อ๋อ นั่นนั่นดอกหนึ่ง
ไหน
พุ่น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 ดอกหนึ่ง
ไหน
อยู่นั่นเออ
เห็ดตายเบียร์
บ่แม่น
นี่แหม
แม่นอีติ
เห็ดตายเบียร์ โอ้โหจักเห็ด
อ้าว นี่พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน โอ้ ดอกงามเลย โอ้ เห็ดถ่านตัวนี้ เห็ดถ่านออกเป็นจุ่มเลย นี่ครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ครับ เห็ดถ่าน โอ้ ดอกงามเลยครับ นี่นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกแถวนี้ เต็มเป็นฝูงเลย กินได้บ่พี่น้อง เห็ดอีหยังเนาะนี่ ซุ่มหนึ่ง กินได้ เรียกว่าเห็ดอะไรนี่ เบิ่งเห็ดบ่เป็นเด้อพี่น้อง บ่เคยมาเก็บจักเทื่อ ให้คุณหมิวมาเบิ่งครับ เพิ่นสิว่าเห็ดอิหยังเนาะ ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อ บ่ฮู้จักว่าเห็ดใดกินได้บ่กินได้นะ เดี๋ยวไปเพิ่นเบิ่งเนาะ คือเห็ดอิหยัง มีจักสี่ห้าดอกนี่พี่น้อง แต่เมียแต่คุณหมิว เริ่มหนายากครับ เริ่มล่า จังหน่อยเลยสิกลับแล้วครับ นี่เห็ด มีว่าเห็ดดอกนี้นะ
เห็ดตายเบี้ยบ่
โอ้ย บ่ตายเบี้ย
อันนี้เห็ดหยัง ตายเบี้ยอีกแล้ว
นี่ เออ
ตายเบี้ยแหม
บ่ตายเบี้ยจังได๋ดิ
ตายเบี้ยดินี่แหม
กินได้เด้อนั่นน่ะ
กินได้เด้พุ่นน่ะ ผูกคออยู่พุ่นน่ะ
กินได้ เห็ด เขาเอิ้นเห็ดนั่นต้นนั่นน่ะ
เห็ดผูกคอตายแหมเนี่ย มันผูกคออยู่ขาอยู่แหม
แม่นบ่
โอ้ เอาไปแกงกินโลดเจ้าซั่น ผูกคออยู่ขาอยู่
แม่นบ่พี่น้องอันนี้ เนี่ยออกมาบ่ฮู้จักเห็ดเด้ครับ พี่น้องว่าเห็ดผูกคอตายหรือเห็ดตาย นี่เนาะ สองดอก แม่นบ่ข้าวเหนียว สรุปกินได้นี่ เอามาอีกไหม สรุปกินได้พี่น้อง โอ้ เห็นบ่ เห็ดตอง เห็ดตอง เขาเอิ้นเห็ดตองครับพี่น้อง ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว สิได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ที่นี่ได้ส่ำป่น เห็ดได้ออกปานใดนะ
โอ้ยแม่ ฮะ ปักเบน นี่ไง เต็มต้นเลยแม่ ปักเบน สุกไป โอ้ย เนี่ย สุกก็มี กินนะพ่อ
คุณนิวพอเบนที่นี่
โอ้ย เต็มต้นเลยบักเบนแม่แม่
มันเนี่ยสุก
สุกก็มี โอ้ย เต็มต้นเลยตอนเนี่ย มาเห็นโดนแล้วแม่
เก็บเห็ดได้บักเบนเนาะ ทีนี้เอา
กระทงดำมันสุกมาเอาเนี่ยเต็มต้นเลย สะออน สะออน อุ้ย นี่หน่วยสุกจุนนะเบิ่ง จุนนะไทยเอา
ไหนไหน โอ้ เขาเอิ้นว่าเบนเด้อนี่
นี่ อุ้ย ต้นบักใหญ่แม่ ดก ดก ดกอีหลี พุ้นน่ะ ไม่ปลูกมันบักหลาย กินมันเลย ดกอีหลี มันบ่ได้กินดอก หายากกว่านี้
มิว มิว มีเห็ดเผิ้งเทียน นี่ นี่ ดอกบักใหญ่เลยมิว ไม่ นี่ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง
อู้ย ยังงามเลยแม่ จักหาอีต้อยก็เด้อ เดี๋ยว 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 ถ่ายรูปก่อน
นี่ไหม เห็ดอิหยังนี่ไหม นี่ไหมแม่
พ่อแม่เผิ้งบ่ ตาบ่ดีเด้ ใกล้ๆ ก็
นี่ไหม
เห็ดเผิ้งมันสิ
เอ้า
เห็ดเผิ้ง
เจ้
นี่จักดอก
ดอกหนึ่งครับ เอา เอา กินได้เลยดอกนี่
เฮ้ย ใสคืองามแท้ เอาดิ ว้าว มันบานแล้วตัวนี้ แต่ว่ามันอยู่เหล่านี่อีกดินี่
นี่ไหม ล้มลงนี่แล้วนี่
แต่ว่ามีคนเตะมัน
ว่ามันล้มเอง มันดอกไง
เออ ได้ดอกนั่นละ
เออ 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 ลม โอ๊ย เออ โอ๊ย
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พอได้พาพี่น้องออกมาเบิ่งวิถีอีสานเนาะครับ การหาเก็บเห็ดโคกนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ บ่หมานปานใดพี่น้อง เทื่อแรกครับที่มาหาเก็บเห็ดโคกเนาะ ผมก็บ่ค่อยได้มาครับ บ่ได้มาเลยแหละครับ บ่เคยมา ขนาดเห็ดผมยังบ่ฮู้เลยว่าเห็ดอันใดกินได้บ่กินได้เนาะ อันนี้ก็เลยพาพี่น้องออกมาชมบรรยากาศในโคกจักคลิปเนาะครับพี่น้องครับ พอให้พี่น้องได้มาเบิ่งการเก็บเห็ด เห็ดที่ได้ก็คือเป็นเห็ดเทียนครับ เห็ดเทียน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเทียนเนาะ ผมก็บ่ค่อยฮู้ดอกครับ มันเป็นแบบใด แต่เพิ่งเคยมา เพิ่งมาฮู้ <laughs> ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะครับ ก็เลยพาพี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศ การหาอยู่หากินของคนอีสานเฮาเนาะครับพี่น้อง พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คือเก่าครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าครับ ช่องจุนจานหนุ่มอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับพี่น้อง